สวัสดีครับผมนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนคลิปนี้อัปเดตนะครับ Solar Box นะครับ เอ ซี ดี ซี ของ Smart Tech นะครับที่ผมได้ใช้งานมาเนี่ยตอนนี้ใช้แอร์มาที่ใช้แอร์นะเจ็ดเดือนนะครับเปิดแอร์ทุกวันนะครับสี่แผงเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า องศาครับแล้วก็พัดลม ใส่ไปสามขีดนะฮะความแรงของพัดลมนะครับเปิดมาเป็นชั่วโมงแล้วมาดูการกินไฟไม่เป็นชั่วโมงก็เกือบชั่วโมงแล้วซึ่งเปิดทุกวันเลยครับตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยผมเปิดตั้งแต่เช้าก็ช่วงประมาณ สิบโมงนะครับจนถึงประมาณบ่ายสามแล้วก็ตอนกลางคืนบางวันเปิดแทบทั้งคืนนะครับกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิก็จะใช้สูงขึ้นมาประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า องศาแล้วใช้โหมด Eco นะครับเปิดได้ทั้งคืนนะครับมาดูที่ จอแสดงผลกันหน่อยตอนนี้สี่แผงนะสี่ร้อยวัตต์สี่แผงนะครับ เห็นไหม นะครับสี่สิบแอมป์นะสี่สิบแอมป์แล้วก็แรงดันแบตเตอรี่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ตอนนี้คือ แบตเตอรี่มันก็ ใกล้เต็มนะครับแล้วก็จริงๆแบตเตอรี่มันเต็มแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยที่แบตแรงดันแบตเตอรี่ไม่ลดนะครับแอร์กินอยู่ตอนนี้นะครับ อตอนนี้ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าวัตต์นะเพราะว่ามัน มันเย็นแล้วมันเริ่มเย็นมันก็จะกินห้าร้อย หกร้อยอันนี้กดโดนยี่สิบห้าองศาเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอีกประมาณเป็นพันวัตต์อยู่นะครับแต่เนื่องด้วยกลางวันตอนนี้เที่ยงกว่านะครับแผงสามารถผลิตได้เพียงพอมันก็จะจะบายพาสนะครับไม่ดึงแบตเตอรี่มากจนเกินไปนะครับสังเกตแบตเตอรี่ไม่แรงดันจะไม่ลดลงเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นี่ก็คือแบตเริ่มเต็มแล้วนะครับตัวนี้ลิเธียมฟอสเฟตนะสองร้อยเจ็ดสิบ แอมป์อที่ ยี่สิบสี่ โวลต์หรือ ยี่สิบห้าจุดหก นั่นเอง สามจุดห้า กิโลวัตต์อินเวอร์เตอร์นะครับข้างในอินเวอร์เตอร์แบบ switching ไม่ใช่หม้อแปลงเทอรอยนะครับแล้วก็ เอ็ม พี พี ที ตัวนี้ใช้ได้ หกถึงแปด แผงนะครับตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที ใช้งานมาตั้งแต่รีวิวมาปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่าแล้วห้องนี้ ผมเปิดใช้แค่แอร์พัดลมหลอดไฟนะครับแล้วก็ใช้ไฟนิดๆหน่อยๆไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นเพราะฉะนั้นในเคสตัวนี้ก็คือใช้ได้ปกติเปิดแอร์ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับแนะนำถ้าใครที่ จะใช้แอร์นะครับใช้ หกถึงแปด แผงไปเลยแผง สี่ร้อย วัตต์เราใช้แอร์ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แบบอินเวอร์เตอร์นะถ้า หกถึงแปด แผงได้ทั้งกลางวันกลางคืนขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราใช้นะครับว่าเราใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ถ้าเราใช้อุณหภูมิ ยี่สิบห้า กลางวันนะครับมันก็จะดีดไปช่วงที่มันสตาร์ทเป็นพันวัตต์แอร์ที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู นะครับของไดกินแบบอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ห้องขนาดห้องเนี่ยสามคูณห้าเมตรนะครับใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู โอเคเลยนะครับ แล้วก็กำแพงห้องที่ โล่งติดไม่มีอะไรบังเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับกำแพงห้องอย่างเช่นฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีหลังคาอะไรปิดเลย ผนังก็จะร้อนเพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ยถ้าผนังเราร้อนมากนะครับอุณหภูมิในการที่แอร์มันทำงานมันก็จะมากก่อนนะครับก็คือกำแพงมันร้อนมันมันซับความร้อนเข้ามานั่นเองจนกว่ามันจะอุณหภูมิจะลงตัวนะครับมันถึงจะปรับเข้าสู่โหมดที่อัตโนมัติของแอร์นะครับโดยทั่วๆไปนะครับนี่ก็คือการใช้งานจริงนะครับเปิดมา เจ็ดแปด เดือนแล้วช่วงนี้หน้าร้อนเมษาสบายครับ <laughs> เรามีออฟฟิศห้องทั้งห้องเก็บของและเป็นออฟฟิศและเป็นที่นอนได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือได้หลายหลายเด้งเลยนะครับการทำสร้างห้องนี้ขึ้นมาก็คือทั้งเก็บของทั้งออฟฟิศทั้งนั่งทำงานนะครับก็สรุปการใช้งานปกตินะครับแล้วก็ใช้แอร์หนึ่งตัวพัดลมหลอดไฟแค่นี้บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแผงกันนะแล้วก็ตอนนี้ที่ผมใช้มาแล้วก็ถามทางบริษัทว่าตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้างานติดตั้งของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนชุดสามกิโลวัตต์เนี่ยก็จะเป็นถ้าชุดนี้เลยนะถ้าชุดนี้ไม่เกินแสนห้าเขตสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษโคราชร้อยเอ็ดอุบลราชธานีประมาณนี้นะครับชุดหกแผงนะครับแสนห้าไม่รวมเดินระบบไฟในบ้านนะครับถ้าเป็นชุดนี้นะ แต่ตอนนี้ชุดนี้ก็ โรงงานก็ใกล้หมดแล้วนะครับงานติดตั้งของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมีหลายระบบอีกชุดหนึ่งก็คือชุดหม้อแปลงเทอรอยแล้วแยกแบตเตอรี่เป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม จี นะครับใครสนใจงานติดตั้งนะฮะตั้งแต่หนึ่งกิโลวัตต์จนถึงสิบกิโลวัตต์ก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมีประกัน งานติดตั้งนะครับประกันกี่ปีขึ้นอยู่กับระบบนั้นอย่างเช่นระบบตัวสามกิโลก็จะประกันสิบแปดเดือนหรือปีครึ่งถ้าห้ากิโลก็ประกันให้สองปีนะครับหลังหมดประกันแล้วเนี่ยเรา service ให้ปกติแต่ลูกค้าต้องจ่ายค่า service ทั้งหมดเองนะครับเพราะฉะนั้นดูแลหลังการขายให้ปกติหลังจากหมดประกันแล้วก็ยังดูแลแต่ลูกค้าต้องจ่ายค่า service เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผงกันอันนี้คือแผงนะครับที่ใช้ในการ run แอร์ตัวนี้ก็คือสี่ร้อยวัตต์ mono half cell สี่แผงถ้า ใช้งานเต็มๆคือคือได้ หกถึงแปด แผงแนะนำให้ใช้เต็มกำลังไปเลยนะครับยิ่งเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยถ้าเปิดแอร์ช่วงกลางวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ดึงแบตเลยในช่วงเวลา สิบถึง สิบนาฬิกาถึงบ่ายสองเนี่ยก็จะบายพาสเข้า ให้แอร์ได้โดยตรงนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดแผงโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นมานะครับโอเคครับผมวันนี้มาอัปเดตนะครับขอบคุณทุกการติดตามงานติดตั้งติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ